ครับมาชมรถดำคันรอๆเลยนะครับนี่ครับ แต่รถใหม่ๆครับผมนะครับ ก็พลังความมันเร็วเหมือนกันครับวันนี้ก็ความมันเร็วนะครับ ครับโอ้ขึ้นไหวไหมโอ้ขึ้นไม่ไหวครับ นี่ครับโอ้ โชว์พลังแล้วครับ นี่ครับ ทำท่อมาใหม่นะครับ นี่ครับ พลังอี รอเลยนะ เสียงท่อลั่นๆเลยนะครับน่าจะไม่ได้ใส่ท่อพักนะครับ ยิงตรง นี่ครับผม ปึ๊บ นี่โอ้ นี่ครับเสียงท่อก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ ด้วยครับ นี่ครับ นานๆได้ออกกล้องครับ ค่อยมีเวลาได้ถ่ายนะ ไปแล้วครับ นี่ก็มาอีกแล้วครับ นะครับเดก้า กันชนสวยมากเลยครับคันนี้ นะครับ เดก้า อาจจะเพิ่งจัดมาใหม่ปีนี้นะครับคันนี้มือสองครับ นี่ครับ นี่ ท่อ ก็บิดเบี้ยวหมดแล้วครับผม ท่อเลดด้วยนะนี่ครับ นี่ เบิ้ลด้วยครับ เดก้า โอ้วนรอบพันซีเลยนะ ท่อเลดครับ ได้งานดินทรายครับวันนี้ ทรายสวยๆ เลยนะครับ นี่ครับ ดินสวยมากครับ รถวิ่งก็หลายคันอยู่นะวันนี้ งานก็อยู่ที่อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กาวสมิธ ครับ ระหว่างรอรถดั้มก็ชมรถเกรดไปก่อนครับผม นี่ครับ ก็กำลังเก็บงานนะครับ ปาดหน้าดินครับผม จะประมาณนี้เลยครับ รอรถดั้มมานะ บรรยากาศดีครับวันนี้ ครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ไม่ค่อยแดดแรงสักเท่าไหร่ สักครู่ครับ ครับ มาอีกแล้วครับ รถหล่อนะ พลังเมกะ รถหล่อๆ เลยนะครับคันนี้ จัดมาใหม่ครับ <coughs> นี่ครับ ทำท่อมาใหม่นะ นี่ครับ จากอู่แดงอะไหล่ โอ้ ท่อบุบๆ เลยครับ ลาท่านผู้ชมไปกับรถคันสวยๆ นี่แหละครับ สีแดงแรงฤทธิ์ครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เสียงท่อ โอ้ สวยงามครับ โอ้ มีกรองแก้วด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลา FC เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปโซนมันครับ กันหน้าครับ